สวัสดีค่ะ ลิลลี่แพรวนิสต้านะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกันกับรายการ Fashion Spotter อีกครั้งหนึ่งค่ะ ลิลลี่จะพามาโฟกัสค่ะ กระเป๋านะคะ ที่ถือว่าเป็นรุ่นฮอตเลยค่ะ ล่าสุดของ Fendi ค่ะ จะเป็นรุ่นไหนเนี่ย เดี๋ยวตามลิลลี่มาดูได้เลยค่ะ ซีซั่นนี้โลกแฟชั่นมีอะไรหวือหวามาให้อัปเดตอีกแล้ว โดยเฉพาะ Fendi ที่เราไม่อยากให้สายแฟร์ทั้งหลายพลาด โดยเฉพาะคอลเลกชันใหม่ที่มีชื่อว่า Fendi Pack กระเป๋าไอเดียเก๋ๆที่ได้inspire มาจากกล่อง packaging ของ Fendi นั่นเอง สิ่งที่โดดเด่นคือการหยิบสีเหลืองอันเป็นเอกลักษณ์ของ Fendi และสีอ่อนหวานอย่างสีชมพู powder pink มาเป็นสีเด่นของกระเป๋า ซึ่งมีให้เลือกรูปทรงถึงหลากสไตล์ด้วยกัน ทั้งแบบทรงกล่องสี่เหลี่ยม ทรงถุงช้อปปิ้ง และทรงถุงที่มีเชือกรูดเก๋ๆ วันนี้ลี่จะขอโฟกัสที่ Fendi Pack Small Pouch สีชมพู Powder Pink ขนาดไซส์เล็ก กระเป๋าใบนี้ให้สัมผัสที่นุ่มมือ เพราะทำจากหนังแกะพรีเมียม หรือที่เรียกว่าหนัง Nappa โดยที่ด้านหน้ากระเป๋าจะมีอักษรสีดำ Fendi Roma ประทับเด่นอยู่ ส่วนด้านในกระเป๋าถูกซับในอย่างดี และมีป้ายหนังสีดำที่ประทับตัวอักษร Fendi Made in Italy ตัวพิมพ์ใหญ่ ส่วนฮาร์ดแวร์สีทองของกระเป๋าตั้งแต่สายรูด ห่วงตัวล็อกสายสะพายกับตัวกระเป๋า และที่ตัวล็อกปรับสายกระเป๋า จะมีประทับตัวอักษร Fendi ในทั้ง สาม จุด สามารถใช้เป็นแบบถือก็ได้ หรือเมื่อใส่สายสะพายแล้ว ก็ใช้ได้ทั้งแบบ cross body และแบบสะพายข้าง เรียกได้ว่าแม้กระเป๋าใบนี้จะไม่ได้ดูหวือหวา แต่กลับแฝงรายละเอียดและความขี้เล่นของงานดีไซน์ตามสไตล์ Fendi